ครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอฟ ซี ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานนะครับ มื้อนี้เสาร์วันที่สิบพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับตลาดบ้านหันอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับในรอบในรอบจักเดือนก็พอปิดไปจักเดือนเนอะ
สามสี่เดือนนะครับ
ประมาณผมว่าห้าพุ่นละเพราะว่าไล่มาตั้งแต่เมษาไหม
คำนวณข่าว
อ่าประมาณตั้งแต่เมษาครับพี่น้องนะครับมาเบิ่งแม่สาวน้ำคุณพ่อตัวที่แรกนะครับจักบาทละพ่อแม่สาว
สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยครับ
สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยนะครับจักเดือนแล้วครับจักเดือนแล้วครับ
แน่นิดหน่อย
อายุจักเดือนแล้ว
ประมาณสิบสามเดือน
สิบสามเดือนครับพี่น้องแม่สาวนะครับเบอร์โทรเบอร์ใดก็พอห้าพี่น้องจะได้ไปเลี้ยงน้ำ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หนึ่งเจ็ดหก
หนึ่งเจ็ดหก
สี่สามหกเจ็ด
สี่สามหกเจ็ดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับผม ควายก็มีพี่น้องเดี๋ยวผมพาไปเบิ้งควายงาม นะครับสำหรับคลิปนี้เปิดหัวมาเบิ้งงัวแล้วเดี๋ยวเบิ้งควาย นะครับ งามๆน้ำเพิ่นจัก หน่อยนะครับหลายท่านว่าทายควายให้เบิ้งน้ำเนี้ยนะครับในตลาดเป็นจังไดมื้อนี้นะครับ จักบาทเนาะคุณพ่อ
ครับผมห้องสิบห้าครับ
แสนห้าเนาะ
ครับผม
ลูกพ่อใดล่ะครับนี่สายทางใด
แม่จับลูกเงินอุทัยครับ
แม่จับสารบัดลูกเงินอุทัยครับพี่น้อง นะครับ ตัวใหญ่ครับวันนี้ควาย นะครับ อายุจัก ปีแล้วล่ะพ่อ สองปีก็อีกหกเดือนส่วนสูงเท่าไหร่ล่ะพ่อ ร้อยสี่สิบเจ็ดบวกด้วยครับพี่น้องใคร อยากได้โค้งสร้างใหญ่ๆนะครับไปเห็ดพอพันธุ์นะครับมีควายอยู่บ้านคือบ่ใหญ่บ่สูงนะครับเอาตัวนี้ก็ถือว่าส่วนสูงตอบโจทย์อยู่นะครับเอาไปเห็ดพอคุ้มฝูงก็ได้ฝากติดตามนะครับผม เบอร์โทรนะพ่อหามีพี่พี่น้องอยากติดตามไปเบิ้งหอดคอกหอดฟาร์ม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าเจ็ด
ศูนย์เก้าเจ็ด
สองสี่หนึ่งศูนย์ครับ
สองสี่หนึ่งศูนย์อยู่อำเภอ
อำเภอเมืองครับ
อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ครับพี่น้องนะครับขอบคุณหลายๆครับคุณพ่อ
ครับผม
ครับอำเภอเมืองกาฬสินธุ์นะครับ รอครับพี่น้อง ถือว่าเป็น ผู้บ่าวหนารอนะครับลูกผสม นะครับเป็นผู้บ่าวหนารอลูกผสม นะครับบ้านเท่ากันว่าก็จะเป็นลูกเคิง นะครับผมเดี๋ยวเป็นดาราผมได้แต่ลูกเคิงนะนะครับ จากบาทนอครับนี่แม่นี่ ห้าหมื่นสามพันนะครับผสมมาไปนอครับผม อ่าผสมได้อาทิตย์หนึงแล้วเนาะ ครับใส่หลอดที่โค้มตัว
ใส่หลอดครับ
ใส่หลอดนะครับผมเอามาจากตัวไอ้มือนี่ ตัวเดียวนี่เนาะ ฝากเบอร์โทรจังหน่อยนะครับห้ามีพี่น้องจะได้ไปเลี้ยงน้ำ
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
สองสองห้า
สองสองห้า
หนึ่งหกสองสาม
หนึ่งหกสองสามนะครับ
หกหกสองสาม
หนึ่งหกหกสองสามอ่าขอบคุณหลายๆครับผม เพิ่นเอามาแค่ตัวเดียวครับพี่น้อง บรรยากาศ ลมเนี่ยจังหน่อยนะครับ แม่ลูกบ่ครับ คือโตเดียวนะครับ เดียวเดียวโดดๆนะครับ ท้องไปครับ
ท้องแล้วครับ
ท้องพ่อได้ครับท้องเบิ่มพันล้านได้จักเดือนแล้วอายุท้อง
สี่เดือนครับ
สี่เดือนครับพี่น้องนะครับตรวจท้องเรียบร้อยนะครับท้องที่ใดในท้องครับ
ท้องแรกครับ
ท้องที่แรกนะครับแม่สาวท้องแรกเบิ่มพันล้านตรวจท้องเรียบร้อยใบหลอดครบส่วนสูงเท่าไรก็ครับ
กับประมาณร้อยสามแปดสามเก้านี่แหละ
ร้อยสามแปดร้อยสามเก้านะครับเอามาตัวเดียวเลยมาเมื่อนี้
ตัวเดียวเลย
เอาฝากเบอร์นะครับผม
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์สามศูนย์
ศูนย์สามศูนย์
หนึ่งหกแปดเจ็ด
หนึ่งหกแปดเจ็ดนะครับผมเอานะครับง่วงงาม ควายงามนะครับมื้อนี้ผมพามาเบิ่งนะครับลูกข้าวเหนียวเซลอีสานเด้อพี่น้องนะครับผมติดตามได้ในช่องรายละเอียดนะครับถามให้ละเอียดพี่น้องนะครับอันใดบ่ครบคอมเมนต์ทักเตือนผมมาได้เด้อพี่น้องนะครับหาผมทายบ่ละเอียดนะครับขายแล้วบ่พ่อนี่ งามคู โอ้ขายแล้วครับพี่น้องนะครับไปไล่แล้วจักบาทแล้วพ่อนี่ เอานะครับไล่แล้ว นะครับ สี่หมื่นนะครับเจ็ดนะครับกว่านะครับผม มื้อนี้ พาไปเบิ่ง แม่ใหญ่อีกจักแม่หนึ่งนะครับอันนี้ หาแม่ร้อยสี่สิบนะเพิ่นว่าอ่างๆลึกๆหลายไปได้แล้วครับตัวนี้ แสนสี่นะครับผม เอาแสนสี่นะครับผม อันนี้ท้องพ่อได้ครับ อ่าท้องเทพมงคลได้จักเดือนแล้วครับ อ่าแปดเดือนกว่าแล้วนะครับท้องที่ไหนครับ
ท้องสองครับ
ท้องที่สองนะครับส่วนสูงเท่าไหร่อ้าย
ร้อยสามสิบแปด
ร้อยสามสิบแปดนะครับผมเปิดไว้แสน
สี่ครับ
แสนสี่นะครับตัวคู่กันเนี่ยแม่นปะ
บอครับผม
อ่ามีตัวเดียวนะอ้ายมือนี่ เอาฝากเบอร์นะครับอ้าย
ศูนย์หกห้าครับ
ศูนย์หกห้า
ศูนย์แปดหกครับ
ศูนย์แปดหก
เจ็ดแปดหนึ่งสามครับ
เจ็ดแปดหนึ่งสามนะครับเอาขอบคุณในไลน์ครับอ้าย นะครับอยู่อำเภอใดก็ครับงัวเออควาย บอระบือครับพี่น้องนะครับร้อยสามสิบแปดได้นะครับส่วนสูงของเพิ่น เทพมงคลนะครับในทอง เอาเบิ้งแม่สาวอีกตัวหนึ่งเจ้าบานละพ่อ แม่สาวหลายปานไหนน้อครับ
อยากหก
หกเท่าไรพ่อ
หกซื่อๆนี่ละ
หกทวนทวนนะพ่อเนาะ เอาผสมมาไป
ไปจับคือกัน
บ่ฮั่นได้บ่หูคือกันเนาะ
อ่า
นะครับเป็นควายแม่สาวพี่น้องร้อย สามสิบ อ่าประมาณเกือบร้อยสามสิบห้าครับพี่น้องนะครับ เป็นควายอยู่อำเภอใดพ่อ เอานะครับ เบิ่งรอบตัวนะครับควายอยู่อำเภอใดพ่อ
พออยู่ยโส
ยโสนะครับเบอร์โทรติดต่อในห้าพี่น้องอยากได้ไปเลี้ยงน้ำ
อ้าว เขาบ่มีเบอร์โทรได้หรอมี
ว่าได้พกเบอร์บ้านหยังกับพ่อ
บ้านไส้มุน
บ้านไส้มูนนะครับพ่อหยังครับ
พอท้องนา
พอท่องมาก
พอท้องนา
พอท่องนาคนะครับบ้านไส้มูนเด้อพี่น้องนะครับเอาขอบคุณในไลฟ์ครับพ่อ นะครับ เบิ่ง ควายเผือกครับพี่น้องนะครับเจ้าโตจากบาทเนาะคุณแม่นี่
ห้องไว้
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันยกคูเนาะพ่อแม่เนาะนะครับเป็นตัวแม่ทั้งคู่เนาะแม่ อายุประมาณจักเดือนละแม่ แปดเดือนกว่าครับพี่น้องนะครับผมเอาไปหา ควายเผือก นะครับ ยกคู่นะครับหนึ่งแสน กับอีกเท่าไหร่ก็พ่อ
หนึ่งหมื่น
หนึ่งหมื่นห้าพันเบอร์โทรติดต่อไหนก่อนแม่
แม่ชื่อเบอร์โทรบ่ได้
ชื่อเบอร์โทรว่าไดบ้านหยัง
บ้านหนองอุ้มจ้ะ
บ้านหนองอุ้มอำเภอ
ตำบลนาสีนวลอำเภอกันทรวิชัยจังหวัด
บ้านหนองอุ้มตำบลหน้าศรีนวลอำเภอกันทราวิชัยจังหวัดมหาสารคามคุณแม่
แม่ทองคูณ
แม่ท่องคุณนะครับเอาขอบคุณหลายๆครับคุณแม่นะครับผม เอา ควาย นะครับพี่น้อง นะครับเอาเบิ่ง กับบ่หลายตัวนะครับผมแต่ว่าที่เด็ดนะครับ เอาแม่ลูกของไผเนาะครับนี่ บ่เห็นเจ้าของนะครับ เอานะครับสำหรับคลิปนี้ก็ควายบ่หลายปานใดพี่น้องนะครับก็ให้เบิ่งพ่อเป็น แนวทางนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะพาพี่น้องมา เยี่ยมบรรยากาศอีกรอบนึงนะครับนัดหน้า นะครับเชิญชวนพี่น้องได้พี่น้องตลาดเปิดแล้วมากดูแล สุขภาพนะครับดูแล ร่างกายเจ้าของแล้วก็ป้องกันดีๆแมสแอลกอฮอล์นะครับวัดอุณหภูมิก่อนเข้ารับผิดชอบตัวเองรับผิดชอบสังคมนะครับพี่น้องนะครับให้ให้ตลาดเท่าได้อยู่กันไปโดนๆนะครับ เอาปิดไทยงัวจักสองสามตัวเนี่ยจักบาทละพ่อนี่
ครับขายไปแล้วสามหมื่นสี่พันครับ
สามหมื่นสี่พันขายแล้วนะครับตัวนี้เดี๋ยวพ่อ
ครับ ตัวนี้ท่านได้ขายตัวนี้สี่หมื่นเก้า
สี่หมื่นเก้านะครับแม่สาวประมาณ อ่าสิบหกสิบเจ็ดเดือน สี่หมื่นเก้าเหลือตัวเดียวนี่พ่อ
ครับแล้วตัวเดียว
ตัวนี้นะแม่นปะ
ตัวเรียกว่าแมน
บ่แม่นนะครับฝากเบอร์นะพ่อ
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
หกเจ็ดห้า
หกเจ็ดห้า
สี่ศูนย์สองห้า
อะไรครับ
สี่ศูนย์สองห้า
สี่ศูนย์สองห้านะครับขอบคุณหลายๆครับพ่อนะครับ <coughs> ปูเล่ นะครับ เป็นเอาของมาขายนะครับปูเล่ก็มีนะครับ เจ้าบาทละพ่อปูเล่ สี่หมื่นเท่าไหร่ครับพ่อ สี่หมื่นห้าครับซ้ำนี่ฮอดสองปีไป บ่ทันฮอดเนาะอ่างัวปีกว่าๆนะครับผูเล่ของคุณพ่อเพิ่นอยู่อำเภอใดล่ะพ่อนี่ อำเภอเมือง สารคามนี่เนาะพ่อเนาะ ร้อยเอ็ดอำเภอเมืองร้อยเอ็ดนะครับเหลือตัวเดียวนี่บอกพ่อ ฝากเบอร์นะครับห้าพี่น้องอยากได้ไปขุนน้ำผูโค้งสั่งดีๆจังสิ
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
หกแปดสี่
หกแปดสี่
สี่หนึ่งสี่
สี่หนึ่ง
สี่แปด
สี่แปดนะครับเอาขอบคุณหลายๆครับคุณพ่อ นะครับเอาผูเด้อครับพี่น้องว่าจะปิดคลิปเห็นของดีงามๆให้พี่น้องเบื้องทั้งผู้มักง้อมักควายมัก อ่าสาย ขุนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่หลายแต่ว่าแน่นดีพี่น้อง ครับ <laughs> เอาจากหน้าพี่น้องไปซ้ำนี่นะครับผม ฝาก กดไลค์กดแชร์ให้จังหน่อยนะครับเพราะเป็นกำลังใจนะครับนัดวันที่สิบนัดแรกก็ถือว่าบรรยากาศดีคึกคัก พี่น้องเข้า ได้เบิ่งบรรยากาศนะครับจากลาพี่น้องไปซ้ำนี่ขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีครับ